สวัสดีครับมาอยู่ในเกมพิชิตอาณาจักรสามก๊กนะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวนะครับ ก็จะเป็นนะครับ combo นะครับเป็นจิวยี่นะครับ จกหยงนะครับ ก็จะเป็นนะครับ2ตัวนะครับที่มีความสามารถนะครับ ก็ มัน combo กันนะครับ ได้ดีมากๆนะครับสำหรับ2ตัวนี้นะครับ ก็มาดูเงื่อนไขการ ใช้งานกันก่อนนะครับสำหรับ2ตัวนะครับ ก็จิวยี่นะครับจะมีเงื่อนไขการใช้ skill นะครับที่ สามารถเข้า combo กันได้นะครับ แต่ว่านะครับการ combo นะครับที่ผมใช้งานนะครับ ในสถานะนะครับปลุกตื่นนะครับ มันคือเงื่อนไขแบบนี้นะครับ ต่างออกไปนิดหน่อยนะครับ ก็การทะลุนะครับ ก็จะได้บวก3แล้วนะครับสำหรับจิวยี่นะครับ ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่การใช้งานดีนะครับ ตอนแรกนะครับกะว่าจะเอามาใช้งานแต่มันไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ combo มานะครับ คือใช้งานสนุกนะครับ อันนี้ก็เป็น combo ที่เอามาใช้งานกับตัวใหม่เลยนะครับ ความสามารถก็จะเป็นนะครับทำ damage กลยุทธ์นะครับ 120% นะครับ ต่อศัตรูทั้งหมดนะครับ กำจัดนะครับสถานะเชิงบวกของ เป้าหมายออกนะครับ มีโอกาส 60% นะครับที่จะได้รับนะครับ สถานะนะครับถอดจิตนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับถอดจิตนะครับ ไม่สามารถนะครับได้รับสถานะกลางนะครับ นอกเหนือจากสูญเสียสถานะเป็นสถานะขบฏนะครับ จะมีโอกาสได้นะครับ นอกนั้นนะครับจะทำอะไรไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ถ้าแบบธรรมดานะครับ ถ้าปลุกตื่นด้วยนะครับ ก็จะมีนะครับ เงื่อนไขนะครับ เมื่อฝ่ายศัตรูนะครับ มีขุนพลนะครับ ที่ติดสถานะนะครับ เท่าทานนะครับ ทำให้นะครับขุนพลฝ่ายศัตรูนะครับ ที่มีนะครับสถานะลบนะครับ สูงสุด3นายนะครับ โดนเผานะครับ ติดเผา2รอบแล้วก็นะครับ ทำให้นะครับแต่ละคนนะครับมีโอกาส 50% นะครับ ที่จะ เปลี่ยนทหารนะครับ2รอบนะครับ โดยนะครับเปลี่ยนประเภทเป็นทหารเกาะวายนะครับ แล้วก็จะมีความสามารถนะครับเป็นบัฟสนามนะครับ เมื่อเข้าสู่สนามนะครับ ทำให้นะครับขุนพลฝ่ายศัตรูนะครับ2นายนะครับ ได้รับสถานะถอดจิตนะครับ อันนี้ก็จะแบบเป็นเวทเหมือนกับเวทสนามนะครับ การทำงานก็จะต่างไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ passive นะครับ ถือว่านะครับตัวนี้มันบวก3นะครับ อีกตัวนะครับมันได้แค่บวก1นะครับ ถ้าเข้าเงื่อนไขนะครับ บวก1ได้นะครับ ตำนานนะครับทำ damage นะครับ ประเภท เผาไหม้นะครับ เพิ่มขึ้น 30% นะครับ โดน damage มันจะหนักนะครับ หมายถึงตัวนะครับจิวยี่นะครับ ถ้ามันทำ damage เผา มันจะ damage มันหนักขึ้นนะครับ มันจะมีนะครับ บางกรณีนะมันต่างไปนิดนึงนะครับ จิวยี่ตำนานนะครับทำ damage ต่อนะครับ ตัวที่โดนเผาไหม้เพิ่มขึ้น 30% นะครับ เมื่อเพื่อนร่วมทีมนะครับ ทำให้เกิดสถานะเผาไหม้นะครับ จะทำให้ตนเองนะครับ ฟื้นฟูโทสะ1จุดนะครับ แล้วก็รีนะครับ status ลบได้นะครับ มีโอกาส 40% นะครับดำเนินการเพิ่ม อันนี้จะไม่มีอะไรมากนะครับ จะใช้นะครับความสามารถนะครับเป็นใช้ดาบนะครับ เมื่อฝ่ายศัตรูนะครับ มีนะครับขุนพลนะครับลดโทสะนะครับ จะทำให้นะครับ ใช้2ดาบนะครับ เพื่อใช้งานนะครับ skill เขาเรียกว่า skill ทะลุนะครับ ทำให้ฝ่ายศัตรูนะครับ แบบสุ่ม2นายนะครับ ติดสถานะถอดจิต2รอบนะครับทำให้นะครับ พวกเขานะครับ ติดเผาไหม้2รอบ มันก็จะเข้าเงื่อนไขนะครับ ถ้าติดเผาไหม้นะครับ มัน จะมีเงื่อนไขให้นะครับ เพื่อใช้ในการ combo นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูโทสะ1จุดนะครับ รีสถานะลบให้ตนเองได้ แล้วก็เพื่อนได้อีกนะครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ แล้วก็ ทำการเปลี่ยนนะครับ สถานะเป็นสถานะหมากรุกนะครับ1ชั้นนะครับ เงื่อนไขที่จะทำให้ตัวเองมีดาบใช้งานต่อเนื่องนะครับ เมื่อฝ่ายศัตรูนะครับ มีขุนพลนะครับ ได้รับ damage ต่อเนื่องนะครับ ก็ถ้าศัตรูนะครับโดนสถานะนะครับ มันโดน damage ต่อเนื่องนะครับ มันจะได้แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะต่างไปนิดนึงนะครับเงื่อนไขมันต้องมีนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันจะมีความสามารถในการ combo นะครับ ถ้าความสามารถปกตินะครับทำ damage 100นะครับ ใส่ขุนพลนะครับ ทั้งหมดติดเผาไหม้2รอบนะครับ แล้วตัวนี้นะครับมีความสามารถในการโอนย้าย status นะครับ เป็น status บวกทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการดึงนะครับ แต่ว่า ต้องใช้นะครับ skill ทั่วไปนะครับ ในการโจมตีนะครับ ถ้าเป็นนะครับ ต้องการนะครับ เมื่อพันธมิตรนะครับ เป็น skill นะครับปลุกตื่นเลยนะครับ ถ้าใช้นะครับ มีความสามารถในการเผาไหม้ได้นะครับ มี จะสร้างนะครับ damage นะครับ 160% นะครับ ต่อศัตรู3นายนะครับ แล้วก็ให้เป้าหมายนะครับ ติดเถ้าถ่านนะครับ แล้วก็รี buff ลบออกนะครับ ได้รับสถานะไม่ตายนะครับ คือ ตรงนี้นะครับ มันจะเข้าเงื่อนไขนะครับ ถ้าจิวยี่นะครับ เผาไหม้ จะ combo กันนะครับ จิวยี่เผาไหม้ ตัวนี้นะครับ มันจะเข้าเงื่อนไขพอดีนะครับทำ damage ใส่ศัตรูนะครับ3นายนะครับ แล้วก็ได้นะครับ ทำให้ศัตรูนะครับ ติดเถ้าถ่านไปด้วยนะครับ อันนี้นะครับจะเข้าเงื่อนไขนะครับ แล้วก็ แต่ว่านะครับมันมีเงื่อนไขประเภทที่ตัวนี้ต้องมีนะครับ จกหยงนะครับต้องมีนะครับคือเรื่องต้านทานนะครับถ้าเยอะก็จะเป็นการดีนะครับ ต้านทาน ใน passive +1นะมันจะเพิ่ม 30% นะครับ เมื่อได้รับสถานะลบนะครับจะได้โล่นะครับป้องกันนะครับต่อเนื่องนะครับอันนี้จะยังไม่ได้อะไรมากนะครับ แล้วก็จะให้ดูนะครับ มันจะมี status ประเภทต่างๆอยู่นะครับ มีบางอันนะครับมีต้านทานตัวนี้มันมี 42% นะครับ อาจจะไม่เยอะมากแล้วก็ยังใช้งานอะไรไม่ได้เยอะนะครับ คือตัวขุนพลนะครับที่เอามา ต่อสู้นะครับฝ่ายศัตรูก็จะถือว่านะครับเป็นตัวนะครับ บวก3ขึ้นไปนะครับส่วนมากนะครับ นี่นะครับ มีเงื่อนไขนะครับถ้าเผาศัตรูได้นะครับ จาก skill ดาบนะครับ จิวยี่ใช้ดาบนะครับ2ดาบแล้วนะครับ ศัตรูโดน damage ต่อเนื่องนะครับนี่ครับ คือถ้าศัตรูนะครับโดนสถานะนี่ครับ แป๊บเดียวนะครับ นี่นะครับได้ทางสถานะนะครับ เป็นหมักล้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับตัวที่เก่งๆมากๆก็มีโอกาส เจอนะครับคอมโบนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่จะแพ้ได้นะครับ ก็ลองประมาณนี้นะครับ พอจะสู้ได้ไหมนะครับ นี่นะครับ แต่ว่านะครับมันใช้งานตอนปลุกตื่นนะครับแล้วก็ตัวนะครับจกหยง ก็ยังไม่ใช่ในระดับที่ถือว่านะครับเก่งนะครับเพราะว่ายังแค่ ระดับนะครับจะบวก แค่1นะครับเป็นบวกทะลุ1ยังจะไม่เก่งนะครับ แต่นี่นะครับเกือบทำให้ตัวนะครับ3ตัวนะครับเกือบตายไปแล้วนะครับนี่ครับคอมโบแบบเบาๆนะครับ แล้วตัวนะครับอีกตัวหนึ่งมันยัง อัพน้อยนะครับมันยังไม่เก่งนะครับแต่ว่านะครับตัวจิวยี่นะครับ นี่ครับ ตัวเดียวนะครับตัวเดียวนะครับแทบจะสู้ได้นะครับ แต่ก็อาจจะแพ้ได้นะครับเพราะว่า damage นะครับสู้ไม่ได้นะครับ มัน damage สู้ไม่ได้นะครับก็ลำบากไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ายืนนะครับยืนได้นานนะครับ สู้ได้ในระยะหนึ่งนะครับ คือถ้าไม่แข็งกันจริงๆนะครับ ก็แทบจะทำอะไรไม่ได้นะครับ ถ้าบวกไปนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ผมเริ่มต้นนะครับ ไซส์นะครับจิวยี่อีกร่างหนึ่งเป็นร่างตัวเม็ดส้มธรรมดานะครับ มันก็จะต่างไปนะครับ คือ เริ่มต้นนะครับ ก็เผาศัตรูได้นะครับ เข้าคอมโบเลยนะครับ อันนี้จะโดนไปนะครับ ก็ damage นะครับเบานะครับเบานะครับไม่ได้หนักนะครับที่โดนเข้ามานะครับ แต่ถ้าโดนพลังแบบเต็มๆก็อาจจะไม่รอดนะครับ โดนสถานะไปเยอะนะครับ อันนี้นะครับยังแค่แบบโดนธรรมดานะครับ แต่ถ้านะครับไม่ใช่ตัว ถ้าเรานะครับใช้จำนวนเยอะกว่านี้นะครับ คือเราสามารถชนะได้นะครับ แต่ว่าเราใช้แค่ตัวนะครับ หลักๆใช้2ตัวนี้ในการคอมโบกันนะครับ มันก็เลยนะครับ ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ อาจจะชนะนะครับตำนานนะครับ ได้บางตัวนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกตัวนะครับ แล้วก็คอมโบมันจะหนักกว่านี้นะครับ ถ้าไปกับตัวนะครับ พวกบางทองพวกนั้นนะครับ จะแข็งแกร่งกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เอามาทดสอบนะครับ2ตัวนี้นะครับ คือถ้าไปกับคอมโบนะครับ แรกๆนะครับ คือสามารถชนะได้นะครับ นี่นะครับ damage นะครับหนักต่อเนื่องนะครับ โดนเข้าไปนะครับ พวกตัวระดับนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ พวกกวนอูโจโสลิปโป้พวกนี้นะครับ คือพวกระดับบวก5ไปแล้วนะครับ พวกนี้นะครับ เป็นระดับบวก4บวก5หมดนะครับ แต่ว่านะครับ เจอจิวยี่นะครับ บวก ตัวนะครับจกหยงนะครับ คือ2ตัวมันเข้าคอมโบนะครับ แค่ถ้าไซส์นะครับ แบบทีมเต็มๆแล้วไซส์แบบสถานะ เผาไหม้นะครับ แล้วก็พวกเท่าฐานพวกนั้นไปนะครับ คือมันจะคอมโบหนักกว่านี้นะครับ อันนี้ก็ทดสอบให้ดูนะครับ แล้วก็ รีวิวให้ดูนะครับว่า2ตัวนี้คอมโบกันมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็รีวิวนะครับแบบคู่นะครับ การทำงานก็ถือว่าสนุกดีนะครับ อันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ